สวัสดีค่ะ วันนี้มูลจะพาพี่น้องมากิน นี่นะคะพี่น้อง เลือดผัดใส่ดอกหอมนะคะพี่น้อง อันนี้เพื่อนทำนะคะ แล้วก็มีแกงแกงหัวปลีนะคะ พี่น้องบนแกงไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะคะ พี่น้องแกงแบบ แกงเปล่าๆนะคะ พี่น้องแล้วก็มีอันนี้ อันนี้ข้าวเก็บทำมาจากผงถั่วลันเตานะคะ พี่น้องกรอบๆกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ พี่น้องก่อนจะกินก็มนผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะพี่น้องทานด้วยกันนะคะ ตักเลยเพื่อน นี่ ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ตักเลย ไม่เป็นไรกัดแรงๆเลย อืม อร่อยดีนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้ำมันค่ะ กินปีกล้วยหุงเลยค่ะเนาะแล้วก็ ถั่วผู้โคนะคะวะแล้วก็ เลือดผัดใส่หมวกผักหมี่ค่ะเนาะ
เราไปค่ะ
อืม อร่อยดีนะคะพี่น้อง
อร่อยมากเลยนะ
แกงหัวปีมันแกงแบบไทยใหญ่นะคะพี่น้อง ใส่กระเทียมพริกสดมะเขือเทศ หอมแดง ผงถั่วเน่านิดนึงนะคะพี่น้องเกลือผงชูรส คะน้อนิดนึง แค่นี้นะคะพี่น้อง โรยด้วยมีอันนี้ด้วยดอกหอมกับผักแป้นนิดนึงนะคะพี่น้อง เอาเลยหยิบได้ไม่เป็นไรหรอก
นะครับ พี่ค่ะพี่ค่ะ กินด้วยมันก็
ตักเลย ตักเยอะๆเลย นี่นะพี่น้องเพื่อนทำ เลือดผัดใส่ดอกหอม
อืมอร่อย ปกติก็เก็บกินเลือดนะ วันนั้นบอกแล้ว
ต้มแบบ ตักเยอะๆเลย
ผมมาตักต้มหนมตัก
ตา อืม อร่อยนะคะพี่น้อง เลือดผัดใส่ดอกหอม
มันแน่นอนเสียงเงิน มันได้เสียงเงินเนาะ
เชียงเย็น
เสียงเงิน
อืมหก
อ๋อ
ฮะ มันได้แหละ
อืม
งั้นชอบเจ็ดเลยเหรอ
มันได้ซอแปรแล้ว
ยี่สิบแปดแล้วอันนี้
เหรอ
ใช่
ค่ะก็ซื้อมีคนสามารถเกาไหม
อืม
ก็ซื้อว่าเลย
มันนะคะ
ผมไม่เอาละ
อืม
ตามหาก็
อืม เดี๋ยวให้ขอโทษนะ
อะไรนะ
ไม่ตก
ฮะ
เอากดเงิน
อ๋อ ไปเลยไปด้วยกันเลย เดี๋ยวเราอยู่บ้าน
อยากเดี๋ยวมาแทนอะไรก็ ไม่เคยต้มกันนะ
ว่าตุ่มกัน
ไม่แก่มาก แต่ใครวะ
ตักเยอะๆเลยกับข้าวถ้ามันเย็นมันไม่อร่อยต้องกินแบบร้อนๆนะคะพี่น้อง ตักเลย เดี๋ยวข้าวอีกไหม
ก็ เอาตัวมาทั้ง อืม อร่อยอร่อย อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ มาเฮ็ดไหนนั่นไหนเหรอไล่ชีเฮ็ด
อืม
มาเฮ็ดไหนนั่นไหนเหรอ ถ่ายเอกลักษณ์ทั้งมันก้อนเดียว อีตาต้องขนาดมัน มันก็มันก็เอกลักษณ์เขา
อืม กินน้ำมาแล้ว แต่ก็อยู่ไว้ๆอ่ะ
อืม
กว่าฮะ บอกขึ้นมาขึ้นมาล่างนะอยู่ในห้อง ก่อนอะไรให้มาเลย กินข้าวกินน้ำเนี่ยก่อนอะไรให้
อืม
ให้เข้ามา ก่อนนอนหน่อยเนาะ
ฮะ
ก่อนเนาะ
อืม
ก่อนเนาะ
อืม
ไปข้างนอก
สบาย
อืม ทำกว่าไรล้นหนักกินข้าว กินกัน
ที่มันก่อนอะไรอ่ะ
ไม่ไปหรอ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขามาส่งของ
อืม
และ เอาอย่าง
อืม
เอาอย่าง
นะ
เอาอย่าง
อืมเดี๋ยวค่อยส่ง ก่อนเคยความมือเดียวเลย <laughs> ก่อนเอาวินมาไปเคยนาก็นะ
เออนัดกินเอาเวียนไปนั่นนะเพื่อน เล่านะกินอ่ะ
จ้ะ
อืม อร่อยมากนะคะพี่น้องกับข้าวบ้านๆสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มวลขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ